สิบสามสิบสี่สิบห้า
ผลึกพะโลบักเดื่อมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
มีแต่บักเดื่อ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
พอดีกินได้พวกแกเด้
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง
พอหลายอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สามสิบสาม
สะอ่อนซื่อๆเอาไปหลายมันจะกินบ่เบิด
สามสิบแปดสามสิบเก้า
เบิ่งดูเป็นพวงเป็นพวงอยู่พุ่นนะ
ตำเมียงเนาะ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม
พี่ข้างพี่น่ะเบิ่ง ข้างใส่เป็นงนอยู่ค่ะ
ปาด
สี่สิบห้า ห้า
เป็นพวงเลย
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบแปด
เป็นงนอยู่
หก
ตกหน้าผาด้วย
เก็บอยู่ไสคือมีหน้าผา
เก้า
โอ้หน่วยนี่สุกแล้วหน่วยนี่สุกแล้วกินได้กินได้
เจ็ด หกสิบแปดหกสิบเก้า
กำลังสิสุก
เจ็ดสิบ
มะเดื่อพันธุ์นี่กินได้ค่ะ สะอ่อนเนาะค่ะ เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ กินได้ค่ะบักเดื่อพันธุ์นี่ กำลังสุกหน่วยสุกหน่อหวานค่ะ สะอ่อนมันหน่วยใหญ่ ดกพร้อม พุ่นน่ะขึ้นไปทั้งเทิงนะแห้งหลาย แม่นเบิดค่ะ โอ้มีแต่หน่วยสุกๆอยู่ทั้งเทิงนะ แต่สะอ่อนมันหน่วยใหญ่ ปกติบักเดื่อมันบ่หน่วยใหญ่ป่านนี้ แต่อันนี้มันหน่วยใหญ่คัก พุ่นน่ะ อยู่ใต้เงามันก็เป็น โงนอยู่ค่ะพุ่นน่ะ อยู่ทางใต้มองนี้มันเป็นหน้าผาเด้อค่ะ ลงไปบ่ได้ เห็นบ่น้อค่ะ